โหกล่องทีวีสมัยเนี้ยทำได้มากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่เกินจริงนะคุณผู้ชม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆกับกล่องทีวีที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมบอกก่อนครับว่านี่คือรุ่นล่าสุดของ True ID TV เป็น generation ที่ 3 แล้วนะ ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ ในตั้งแต่เวอร์ชันแรก ๆ เลย True ID TV Gen 1 นะที่ผมเคยใช้แล้วก็ได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมนะ ถ้าใครอยากตามไปดูนะ ว่าจริง ๆ หรือเปล่า พูดจริงหรือเปล่า หรือว่าพูดแค่แกล้งอำขำกันไม่ครับ คือใช้งานมาจริงๆเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ ตามไปดูได้ แล้วเขามีการอัปเกรดเป็น generation ที่ 2 และล่าสุดครับ มาพร้อม generation ที่ 3 ของ True ID TV ผมบอกให้ก่อนว่าทำไมมันถึงมีความว้าว มันถึงมีความพิเศษ กล่องทีวี พวก Android Box หรือว่ากล่องอะไรต่างๆ เราอาจจะคุ้นชินกับเขาแล้วแหละ ฟังก์ชันต่างๆ ก็ทำได้เหมือนทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวี ดูหนัง ฟังเพลงนะฮะ นั่นคือถือว่าเป็น basic พื้นฐานละ แต่ว่ารอบนี้ True ID TV Generation ที่ 3 ให้คุณมากกว่านั้น เพราะว่าเขามาพร้อมฟังก์ชันของ AI ที่อยู่ภายในกล่องนี้ด้วย พิเศษอย่างไรบ้างเขาจะมีกล้องมาให้ด้วย กล้องเนี่ยเราจะต้องเปิดขึ้นด้วยนะ ถามว่าเขาเอาไปทำอะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเราเล่นเกมใช่ไหมซึ่งก็มาจากฝั่งของทาง Google Game นะฮะ ถามว่ามันดียังไงบ้างกับเกมที่มันมีให้แล้วก็ฟังก์ชันความเป็น AI ผมมีแอปพลิเคชันหนึ่งครับที่เขาใช้ฟังก์ชันตัวกล้อง AI นี่มาจับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับฟิตเนสเนาะเขาก็จะมาสอนเราว่าอ่ะโอเค เราจะออกกำลังกายท่านี้ท่านี้นะฮะเราก็จะใช้ฟังก์ชันของกล้องครับร่วมกับ AI ตัวนี้เขาจะมาจับสแกนตัวเราเลยนะ เพื่อดูว่าอ่ะสัดส่วนของเราเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นครับตัวกล้องจะจับภาพเราแล้วก็เอาไปประมวลผล และหลังจากนั้นนะครับถ้าหากมีเทรนเนอร์เข้ามาสอนใช่ปะเขาก็จะพาเราทำท่าออกกำลังกาย เราก็ทำตามเขานะ และกล้องจากกล่องของ True ID TV Generation ที่3เนี่ยเขาก็จับภาพของเราจับการเคลื่อนไหวของเราแล้วก็ไปเปรียบเทียบดูว่าเออมัน matching กันหรือเปล่ากับการออกกำลังกายแบบนี้ นี่เห็นไหมครับว่ามันคือความฉลาดเหมือนเรามีเทรนเนอร์ส่วนตัวที่อยู่ในตรงนี้เอง นี่ผมถึงว้าวไงว่ากล่องทีวีสมัยนี้มันทำได้มากขนาดนั้นเชียวเหรอนี่มันคือเป็นความจริงแล้วที่มีอยู่ในณตอนนี้นะครับ เรื่องของระบบปฏิบัติการอย่างที่บอกไปเป็น Android นะฮะเราก็สามารถอัปเดตได้มีฟังก์ชันอะไรต่างๆ แล้วก็อัปเดตผ่าน OTA ได้เลย เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบไร้สาย แน่นอนครับว่ากล่อง True ID TV Generation ที่ 3 ก็ต้องใช้งานควบคู่กับอินเทอร์เน็ตบ้านของ True นั่นก็คือ True Online ซึ่งทาง True Online ก็ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ และล่าสุดนะครับเขาก็มีการออกแพ็กเกจนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอครับความแรงของอินเทอร์เน็ตที่ให้มา ถ้าหากว่าอุปกรณ์ที่ให้มาดีไม่เพียงพอครับ โอนถ่ายข้อมูลนั้นได้น้อยหรือว่าช้านะครับ ดังนั้นครับจะต้องควบคู่กับเราเตอร์ Wi-Fi ที่มีประสิทธิภาพที่ดีครับ ซึ่งการติดตั้งอินเทอร์เน็ต True Online ตัวนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกล่องเราเตอร์ตัวล่าสุดเลยนะครับ ชื่อว่า Smart Home Router และกล่อง Smart Router ตัวนี้เองนะครับ ส่งสัญญาณ Wi-Fi ออกมาให้อุปกรณ์ พวกสมาร์ทโฟน กล่องทีวี ทีวี คอมพิวเตอร์ อะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หมด และที่สำคัญครับตัว Smart Router ตัวนี้ยัง built in ตัว Hub นะครับที่เป็นสัญญาณ Zigbee หมายความว่าอย่างไรเราเตอร์ตัวนี้ครับนอกจากจะส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้กับสมาร์ทโฟนของเราอุปกรณ์ gadget ต่างๆของเราแล้ว เขายังสามารถส่งสัญญาณ Zigbee ออกมาเป็น hub เพื่อใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ IoT ต่างๆ อุปกรณ์ IoT ที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเราอยากจะใช้งานอุปกรณ์ IoT เราจะต้องมี hub เสริมเข้ามาแยกครับ แยกขึ้นมาครับเพื่อเชื่อมต่อเพื่อติดตั้งเข้าไป แล้วก็นำอุปกรณ์ IoT เหล่านั้นมาเชื่อมต่อเข้าตัว hub ก่อนแล้ว hub ค่อยคุยกับเราเตอร์ แต่รอบนี้ครับตัว Smart Home Router เนี่ยเป็นแบบ 2 in 1 นะครับสามารถใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้วก็ปล่อยสัญญาณ Zigbee ออกมาให้อุปกรณ์ IoT เหล่านั้นครับในการเกาะให้เป็นตัวศูนย์กลางเพื่อที่จะทำให้ใช้งานได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราติดตั้งตัวนี้นะครับเขาก็จะให้อุปกรณ์เสริมมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Motion Sensor 2 ครับ อุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหว Smart SOS Emergency Button 2 นะครับ หรือว่า Smart Door and Window Sensor 3 นะครับ ก็ยังมีอีกนะครับ อย่าง Smart Camera 4 Pro AI ตัวเนี้ยก็เป็นกล้องวงจรปิดนะฮะที่เราใช้งานแล้วก็สามารถควบคุมส่งเสียงได้ตรวจจับการแจ้งเตือนอะไรต่างๆ และก็ยังมีพวก Smart Sensor 2 อะไรต่างๆ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่าตัวแพ็กเกจของ True Online รอบนี้ที่มาพร้อมกับตัว Smart Home Router ตัวนี้ทำได้หลากหลายนะครับ นี่เห็นไปแล้วทั้งกล่อง True ID TV Generation ที่ 3 ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้นะครับ ออกกำลังกายเล่นฟิตเนสนะครับ ก็มาให้ครบครันรวมถึงใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ได้ ซึ่งการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ IoT เนี่ยไม่ใช่เฉพาะอุปกรณ์ที่มาจากทาง True เท่านั้นนะ ถ้าหากว่าอุปกรณ์ของเรานะครับรองรับที่สามารถใช้งานร่วมกันได้เนี่ยเราก็สามารถนำอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยมาเชื่อมต่อเข้ากับเราเตอร์ตัวนี้ได้เห็นไหมว่ามันใช้งานร่วมกับของเก่าของเราได้ด้วย ไม่จำเป็นจะต้องรื้อทิ้งทั้งหมดนะฮะเพราะบางคนซื้ออุปกรณ์ IoT มาเยอะแยะมากมาย จะให้ทิ้งมันก็เสียดายเนาะข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม คือการทำงานของ Smart Home Router ตัวเนี้ยมันจะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตกับสัญญาณ IoT ออกมาพร้อมกันใช่ไหม มันจะไม่แย่งสัญญาณกันนะ เขาจะแยกช่องสัญญาณกัน ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลครับว่าอินเทอร์เน็ตของเราจะช้า และที่ผมชอบมากๆเลย ตัวเนี้ยเราเตอร์ที่ติดตั้งมาให้เนี่ย มันแรงจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบประสิทธิภาพความเร็วอินเทอร์เน็ตให้ดูนะ เนี่ยผมใช้ iPhone 16 Pro Max ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับ Smart Home Router ที่ใช้อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจ1 Gigabit per sec นะครับ เรามาดูซิที่ผมบอกว่าเฮ้ยมันแรงจริงมันแรงหรือเปล่านี่ 16 Pro Max แล้วก็กด Speed Test นะ โอ้โห เห็นตัวเลขแล้วเนี่ยผมแบบโอ้ยตกใจเลยนะ เพราะว่าไม่เคยได้ สัมผัสความแรงระดับ1 กิกะบิต per sec บนสมาร์ทโฟนมาก่อนนะฮะ1 กิกะบิต per sec ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็เน้นพวกสายแลนเนาะแต่รอบนี้ครับ นี่เห็นไหมดาวน์โหลดได้ที่ 1069 เมกะบิต per sec นะครับหรือ1 กิกะบิต per sec นี่อัปโหลดก็ได้เช่นเดียวกันนี่นะครับเป็นความแรงที่เขามอบมาให้นะครับกับ True Online พร้อมกับ Smart Home Router ตัวล่าสุด อุปกรณ์ต่างๆ ที่เสริมมาให้ครบครันมากๆเลย โอ้โห ถึงบอกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวเหมือนกันนะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะพอมาถึงยุคนี้ โหทำได้ขนาดนี้ค่อนข้างที่จะว้าวเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่ True Shop นะครับสำหรับแพ็กเกจของตัวนี้ที่ True Shop แล้วก็ dtac Shop ก็ได้ครับสำหรับ True Online ราคาแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง 599 บาทเท่านั้น คุณสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ True นะครับหรือจะโทรไปสอบถามที่เบอร์ call center ก็ได้เช่นเดียวกันครับ และที่สำคัญครับก่อนจากกันถ้าหากว่าใครเป็นลูกค้าของ True แล้วก็ dtac หากคุณอยากจะสมัคร True Online ครับก็สามารถได้สิทธิพิเศษตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ โอเค นี่เป็นเรื่องราวดีๆครับที่พวกเราได้นำมาบอกกันหลังจากที่ได้ลองเล่นอุปกรณ์ตัวนี้แล้วชอบมากๆครับกับ True ID TV Generation ที่ 3 เปลี่ยนมาเยอะจริงๆครับ AI มาเปลี่ยนโลกนะครับ เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างให้เรามีความสนุกสนานทำได้มากกว่าความเป็นกล่องทีวีนะครับ และชอบสุดๆคืออินเทอร์เน็ตความเร็วที่เขาให้ตัว Smart Home Router มานั้นเร็วจริงๆครับ อัปโหลดดาวน์โหลด1 กิกะบิต per sec หายากนะครับที่จะได้แบบนี้และเขาให้มาฟรีด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวกล่องทีวีล่าสุดนะครับของ True ID TV Generation ที่ 3 เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นเกมสนุกๆต่อกันก่อนนะครับ